ยิ่งมีเงินเยอะยิ่งจ่ายเยอะพี่เบิร์ดคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้คะ
คนเราอ่ะพอเริ่มมีรายได้มากขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น การใช้เสื้อผ้า การกินอาหารหรือหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะก็จะใช้ของที่แพงขึ้นมีมูลค่าสูงขึ้นทำให้พอเรายิ่งมีรายได้เยอะขึ้นรายจ่ายก็ยิ่งเยอะตามและหลาย ๆ คนเนี่ยติดกับดักตรงนี้เฮ้ยจากไม่เคยใช้สินค้าแบรนด์เนมก็อยากใช้ พอใช้แล้วกลัวไม่ใช้เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ยอมรับกลัวสังคมจะไม่ยอมรับทำให้ยิ่งมีรายได้เยอะมากขึ้นรายจ่ายก็ยิ่งสูงมากขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่าภาษีสังคมสูงมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นตรงนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่ากับดักของความรวยที่ทำให้ไม่รวย ฉันจะดีกว่าไหมถ้าต่อให้เรามีรายได้ที่เยอะมากขึ้น แต่หาให้เจอว่าจริง ๆ แล้วเรามีความสุขกับสินค้าประเภทไหน อาหารประเภทไหน เพราะหลายๆครั้งอ่ะไม่จำเป็นต้องจ่ายของแพงก็ได้ หลายๆครั้งเรากินอาหารข้างทางอร่อยกว่ากินอาหารโรงแรมอีก
ใช่
ฉะนั้นอยากจะให้หาตัวตนเองให้เจอว่าชอบความสุขแบบไหน ไม่จำเป็นต้องแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทุกวัน อาจจะซื้อความสุขราคาแพงบ้าง นานๆทีก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าต้องเสพมันต่อเนื่อง แล้วคุณจะได้มีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือออม แล้วคุณจะได้มีอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงนั่นเอง อย่าเชื่อผมจงเชื่อกราฟครับ